orchid ยิ้มอะไรฟูฟูอะไรฮะ ฟูฟูอะไร ดูปาก เอ้าฟูอะไร ดิ้นดูดูท่าอะไรครับเนี่ย ทำอะไรเหรอ งง เป่าปากทำไมฟันจะขึ้นแล้วเป่าปากทำไม งง คุณกำลังโดนถูกแอบถ่ายอยู่ โดนแอบถ่ายอยู่ค่ะ มา หงาย หงาย ฟูฟูอะไร ทำอะไรฟูฟูฮะหนูทำอะไรเหรอ โดนแบล็กเมล์แน่ๆเอาคิด เย้ฮะ ฮะ ฮะ งง งง ทำอะไรหนูเนี่ย โอเคจะ7 เดือนแล้วนะจะ7 เดือนแล้วอีก7 วันก็7 เดือนแล้ว นะ ซน ซนมาก ดู ท่าอะไรเนี่ย ตาแป๋วเลย ตาแป๋วเลย นี่ 5 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มครึ่งหลักฐานนาฬิกาเนี่ยตาแป๋วเลยเอาคิด ตื่นมาเล่นกลางคืนเอา เอา เอา เอาไม่เลิก เอาดิ้น เอากระโดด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 